สหัสกายัง
วรังพุทโธ
วรังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปิยะมะมะ
ปิยะมะมะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหัง
อิติอะระหัง
สหัสสกายัง
สหัสกายัง
วรังพุทโธ
วรังพุทโธ
โดยมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข
โดยมีองค์
ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะปฏิบัติ
หนึ่งสอง รูปหนึ่ง ครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ครับต่อไปหนองขามครับ
ครับหนึ่งสองรูปหนึ่ง ครับหนึ่งสอง ขออีกรูปนะครับ